เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเฉยๆแหละ เฮ้ยเฉยๆแหละ ไม่เติมแล้ว สวยอยู่นะทุกคน เออ skin ใหม่ ว้าว มันคืออะไรอะฮะ นกเหรอ นกสู้กัน มารีฟิเซนต์กับนกฟินิกซ์อ๋อ เป็นเครื่องบินครับผม ขี่นกได้เว้ย ตอนลง เนี่ย อ๋อ สีดำ นางนกกาเนี่ยเปล่า <laughs> เฮ้ยไม่อ๋อ มีแถมชุดด้วย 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 เฮ้ย อันนี้สีดำ อ่ะ โอเค มา สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีครับสำหรับใครที่เราดู อาร์ เอส นะครับ ก็มาแล้วฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผม โอเค มา เดี๋ยวมาเล่นกันสักหนึ่งรอบไหมครับวันนี้นะครับผม ลงตรงนี้เลย บิทเทิลเล็ก บิทเทิลเล็ก แต่ผมก็ยังไม่รู้เลยครับผมว่า <laughs> ผมยังไม่รู้เลยว่ารถไฟตรงนี้มันใช้ทำอะไรไว้คือ แต่ว่ามันมีป้ายอยู่นะทุกคน ป้ายอะ ป้ายขึ้นรถอะไม่รู้ไม่ทำอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับผม ปืนฉีด โหลงมาก็ได้ปืนฉีดเลยหมวกครับผม กระเป๋าฮะ มีคนลงฝั่งนู้นคนหนึ่งปะเมื่อกี้อะ มีคนลงที่ตรงนู้นอ่ะ โอ้ เอ เค บ้านหลังชมพูนั่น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  อยู่ข้างในครับผม มันอยู่ข้างในอะครับ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยออกมายังอะ เฮ้ย ยังเลย บ้านชมพูมีคนหนึ่งอะเมื่อกี้โดดลงมานะ โอเคป้าเดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อนดีกว่า ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน พื้นที่กระสุนเต็มเลย เอ็ม พี ห้า ครับผม เฮ้ย ยังไม่ออกมาเลย อยู่ข้างในนะ แต่ว่ายังอยู่ข้างในนะ แต่มันยังไม่ออกมาน่ะ เฮ้ย <laughs> ไม่ออกมาเหรอ เอาผมฟาร์มรอเลย ฟาร์มรอเลย คนเดียวครับ เห็นคนเดียวนะ เห็นคนเดียวครับผม อืม กระสุนเต็ม เฮ้ย นี่ไง ลูกซองเอ้ย ทุกคน นั่นไง นั่นไง เฮ้ยเฮ้ย ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว นั่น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  <laughs> ยิงใครวะ เฮ้ย เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนแล้ว โอเค ทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งกลับไปแล้ว วิ่งกลับไปแล้ว นี่นี่นี่ อืม สวยล้มหนึ่ง ล้มหนึ่งครับผมไม่รู้จะมายิงใครเออตายเรียบร้อย โอเคนี่ไงลูกซองมันมีลูกซองเฮ้ย โอ้โปรโปรโปร ล้มหนึ่ง มีอีกวะเมื่อกี้มีอีกตัวหนึ่งงานนี่นะเนี่ยนอนอยู่ สวยครับผม โปรโปรโปร โอ้กรอสอง โอเค คือผมไม่ค่อยเล่นเลยมันยิงไม่ค่อยได้ว่ะแปลกๆยังไงวะอืมมีคนมีคน นู่นเพื่อนยิงไปหรือเปล่าเฮ้ยนั่นไงกระสุนขึ้นอยู่สวยครับผม ไม่มี scope เลยอะ อะไรเนี่ยเออ red dot holo scope holo ก็หนึ่งครับผมเฮ้ย แต่มาดูว่างๆนะ ไม่ค่อยมีคนเลย red dot แล้วก็ holo โอเค หูย เอ ดับเบิลยู ครับผมทุกคน เอ ดับเบิลยู ผมจะไม่ใช้ผมยิงเพราะผมยิงสไนมันไม่ค่อยได้ว่ะยิงไม่ค่อยโดนอ้าวตาย โอเค <laughs> ไม่ไม่ได้ยิงไว้แต่ว่ามันเก็บของเขาเฉยเฮ้ยเฮ้ยเก็บเสียงเว้ย สวยดิ เก็บเสียงผมก็ไม่ค่อยเจอเลยนะเว้ย มันเจอยากมากเลยอ่ะ เพิ่งเจอเนี่ย ไม่มีคุณที่มันเยอะกว่านี้แล้วเหรอเนี่ยโอ้โหอะไรวะ เมื่อก่อนอะถ้าลงมาอย่างเงี้ยแบบเจอคูณแปดคูณสี่แล้วนะนี่ไม่เจอเลยนี่โอ้โหนี่ ผมยิงกับกล้องอะไรเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปฟาร์มเงินดีกว่า เหลือตั้งอีกสักสี่สิบคนน่ะทุกคนเฮ้ย สามเก้าวะ เยอะไปไหน เยอะไปไหนอะเนี่ย เนี่ยทุกคนที่รอรถไฟอ่ะรถไฟแต่ผมไม่ไม่เจอรถไฟสักคันหนึ่งเลยอ่ะ <laughs> ผมไม่เจอรถไฟสักคันหนึ่งไม่รู้รถไฟมาตอนไหน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโปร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  แป๊บหนึ่ง อืม โอเค แล้วผมจะใช้ เอ เค ครับทุกคน มา ไปแล้ว <laughs> มีมีไฟแดงด้วยแต่ในรถไฟวะไม่เจอรถไฟเลยหรือว่ามันเอาไว้ทำไว้ให้รถแบบนี้ขับวะ มันยังไม่เจอเลยอ่ะมันมีรถไฟหรือเปล่า คูณสี่โอ้โหไม่มีคูณสี่เลย คูณแปดก็ได้คูณสี่ก็ได้อ่ะ ไม่มีเลยอ่ะ เดี๋ยวไปฟาร์มตึกข้างบนดีกว่าครับทุกคน ไป ฟาร์มตึกข้างบนฟาร์มตึกข้างบนนะฮะ ฟาร์มตึกข้างบน มีตึกอยู่ เฮ้ย มีคนปะเนี่ย โอ้คนนี้ยิ่งรัวๆเลยเนี่ยที่ชื่อขึ้นอยู่เนี่ยอืม อือ เอา เฮ้ยเฮ้ย มีคนมาแล้วอ่ะ ไปประตูเปิดแล้วไปดีกว่า ไป ข้างหน้าโอ้โห airdrop ตกด้วยเว้ยทุกคน มันมีร่องรอยการมีคนนะเว้ย ไปไหนเดีย เบอร์สี่ขับตามมาด้วยเว้ย <laughs> เฮ้ยวันนี้ยิงอีกแล้วเว้ย เป็นตัวชื่อแปลกๆนะฮะ <laughs> ตัวชื่อแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวไปฟาร์มที่ผับก่อน ขอให้เจอคูณแปดเถอะ เหลือยี่สิบห้าคนเฮ้ยเหลือไวลดไวมากเลยเมื่อกี้สี่สิบคนอยู่นี่เหลือยี่สิบห้าแล้ว โหไม่เจอเลยคูณไม่มีเลย คูณสี่คูณแปดอ่ะ โอ้โห เฮ้ย scope สี่ scope แปดครับผมพูดผิดเอาเฮ้ย เอ้าระเบิดนี่กลับมาอีกแล้วเหรอระเบิดระเบิดประทัดเนี่ยเมื่อก่อนมันมีระเบิดระเบิดไก่หรือเปล่า เอาระเบิดประทัดกลับมาว่ะ <laughs> โอเคครับผมไม่มี เฮ้ยวงอยู่ในวงเราเราอยู่ในวงเว้ย มีคนบ้างปะ แถวนี้เนี่ยข้างล่างอ่ะข้างล่างมีนั่นอ่ะที่รอรถไฟน่าจะมีรถไฟมาหรือเปล่าวะใครเคยเจอบ้างเนี่ยหรือว่าหรือว่าผมไม่ยังไม่เจอรถไฟยังไม่เริ่มว่ะ <laughs> ผมก็เลยไม่เห็น อ่ะมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ บ้านสองหลัง คูณแปดต้องมีครับผมบอกเลย ยังไงฮะโอ้โหมีแค่เก็บเสียงครับผม เก็บเสียงสไนเมื่อกี้ผมมีเก็บเสียงปืนนี่ไปแล้ว อ่ะ ไม่มีตะโขบอื่นเลยคูณสี่ก็อ่ะคูณสี่ก็เดียว คูณสี่ก็ได้อ่ะ โอ้ยไม่มีเลยครับผมหยิบน้ำมันก็ไม่ได้กระเป๋าเต็ม เฮ้ย เฮ้ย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  ทุกคน มีรถมีรถมีรถ มีล้อเนี่ยมีล้อขึ้นอยู่ว่ารถมาเนี่ยเอาคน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 บนเขาบนเขา อุ้ยโปรโปรโปร ล้มหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าแย่งอย่าแย่ง เออล้มสองครับผมเฮ้ยมีรถมาเนี่ย รถมาเนี่ยทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ผมไปวะ เออไปแล้วไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมเฮ้ยเพื่อนระวังมีคนมีคนมีคน เอา เฮ้ยลงไปยิงลงไปยิง โดนทีนึงเอ้าตาย เฮ้ยนั่นมันแอบยิงเว้ย ไอ้จำจำน่ะ เอ้าตายหมดเลย ไอ้ตัวที่ชื่อที่ผมบอกอะครับทุกคน ที่มันแบบชื่อมันแบบอันนี้ไงคูสีไอ้ตัวที่มันชื่อมันมี ตัวแปลกๆข้างหน้า เฮ้ยมันยิงเก่งจังวะขึ้นชื่อตลอดตลอดตลอดเลยอะ เฮ้ย airdrop ตกกล่อง เฮ้ยเฮ้ยโปรโปรโปร ตาย เฮ้ยรถมาว่ะทุกคน รถมาว่ะเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไปมันไม่เห็นผมเลย อืมไม่ระเบิด อืม อู้คูณแปด มาเจอตอนนี้เหรอ เหลือเจ็ดคนละ <laughs> เหลือเจ็ดคนแหละ มันอยู่ในบ้านครับผมมันอยู่ในบ้านแล้ว มันอยู่ในบ้านครับผม โอ้ เฮ้ยมันขับรถว่ะ มาดิมาดิ มาดิ เอ้า เนี่ยไอ้คนนี้เลยที่มันยิงรัวๆเนี่ย อืม อะไร มันยังไม่โดดมายิงเลย